Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before.
ที่เป็นเด็กบอกกับฉันไหมเอาไหม เอาไหม พูดกูดีได้ไหมอย่าพูดกูได้ไหม พูดดีๆไม่ได้เหรอจี้ จี้ก็พูดฉันดีๆไม่ได้เหรอนาทีฉันก็แวะมา
ไม่เหมือนกันแต่ละเมืองมันการเล่นไม่เหมือนกัน
เขามาคิดถึงดีกว่า
เป็นยังไง
เคยอะแบบเคยอะ
พี่พาไปปล้นรถไฟเยอะ
จี้พาไปเหรอไปดิไป จี้ไปเฉินไปอะไป
ระบบสัตว์เลี้ยงหน้ามีนะเมืองเรา
พาดำกับเฉินไปปล้นรถไฟเอง
มันเยอะ เจระอย่างใจเย็น เมืองเราไม่ได้มีรีซีซั่นโธ่ จะไปปล่อยหมด
เอาของให้เขาลองดิจะได้ไม่ต้องไปรีวิว
ให้สตังค์ก็นึงนะ
ทดลองอ่ะ
พาไปกันพี่
แขกมา
ไอ้จี้คนรักมาหาทำไมมึงไม่
เอาอี
ถึงเป็นแบบนี้นะ
พี่ราดน้ำมันไม่เลิกอ่ะ
เอา
มันน่าจะมีเสียงเลยเนอะ
พ่ออนุญาตแล้วนะจี้
คนสาวอะไรมันบอดไม่รู้
ไหนเร็วจี้โชว์หน่อยสิไหนจี้โชว์ดิ
ให้เฉินใส่เฉินน้อยเข้าไปเดี๋ยวนี้จี้
เร็วพ่อพูดแล้วนะจี้ เร็วสิจี้
แล้วผมจะเอาวงออกยังไงครับ
นี่นะตรงเนี้ย
ไม่ได้แล้ววงมันหายไปแล้ว
วงผมยังติดอยู่ที่เท้าอยู่เลย
วงมันหายไปแล้วพี่
จุดลงทะเบียนหายพี่
โอเค ขโมยหมูกูไอ้สัตว์ เอาที่เท้าออกเอาออกไงอ่ะ
อ่ะเฉินอ่ะจี้พร้อมละ
จี้ ทำอย่างนี้เลยเหรอ จี้แบบนี้ไม่ดีนะ
go go go
ไปเฉินไปเร็ว
จี้ทำแบบนี้สิ
อ๋อเสียงบอล
ไปดูแลโทษเก่งไปด้วย
อย่าทำอย่างนั้น
เก่งเป็นคนสอนเขายืนแล้วให้ขึ้น
จี้เฉินเยี่ยวใส่รูตูดนะจี้เฉินเยี่ยวใส่รูตูดเลยนะ
ดัง ดัง
จี้เฉินเยี่ยวใส่ตูดเลยนะ
ดัง
ให้ระเบิดให้ระเบิดใส่ดำอ่ะให้ดำ
เอาระเบิดให้เฉินด้วย
ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
ได้แล้วระเบิด
ระเบิดเหรอ
ไปเร็ว
ระเบิดหน้าตาเป็นยังไงเรา C4
โจ๊กไปไหม
C4 ธรรมดาทำอะไรไม่ได้ดับรถไป
โจ๊ก รถเลย
อ้าวผมกดใช้ไปแล้วอ่ะ
ยังหายไปเลยเหรอ
หายไปเลย
มันนั่งได้กี่คนนะคันเนี้ย
ไหนขอระเบิดใหม่หน่อย
สตางค์ให้ระเบิดดำใหม่หน่อย
โอเคได้แล้วไป
เราต้องไปตามดูใช่ไหม
ได้5-6 คนอ่ะมั้ง
โอ้ย คันแผลชิบหาย ทำไงครับ
คนคุยเป็นคนวางระเบิด
ให้เฉินลงไปคุยกัน
ได้ครับเดี๋ยวลองคุยดู คน
คุยภาษาตุรกีรู้เรื่องเหรอ
ได้ดิก็เคยคบกับจี้คุยได้หมดอ่ะ ค้นหาเส้นทาง เรียกว่าค้นหาเส้นทางครับโหลดไปโหลดเต็มใช่ไหม
น้องมันใจร้อน
ใช่ใช่ใช่ต้องรอ
ที่บอกเขาหน่อยดิเฮ้ยผมไม่รู้อ่ะ
ต้องรอ
โคตรนานเลย
รอก่อนมัน3 นาทีอ่ะ
โอ้โห3 นาทีเหรอ
ใช่เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดเหมือนแบบมาแย่งกันมันจะตีกันได้เลย
อ๋ออย่างนี้คนยืนคุยอยู่ก็โดนตีดิครับใช่ไหม
ใช่
เนี่ยผมมาตีนี่ไง
ตี
มาตีกันเพื่อแย่ง
นี่มาแล้ว
มันจะเป็น
ตีกันเพื่อแย่ง
ของเยอะไหมครับได้ของเยอะไหม
มันได้ตั๋วปืนอ่ะตั๋วเพื่อมาทำปืน
อ๋อตั๋วทำปืนเฮ้ยเจ๋งว่ะ
ต้องปล้น10 ครั้งเพื่อทำปืน
โอ้ยก็ยากอยู่นะวันหนึ่งได้กี่รอบครับ
ก็ทุก1 ชั่วโมง
โอ้ยก็ได้อยู่นะ
นี่เปิดกล้อง
นี่ต้องฟิกกับตำรวจอะไรไหมตำรวจจับไหม
ตำรวจจะมาตอนที่เราไประเบิดเสร็จแล้วไปวาง C4 แล้วตำรวจมันจะแจ้ง
เราต้องหนีถูกไหมฮะ
เราต้องสู้กับตำรวจอีก
ต้องสู้ด้วยเหรอสู้เลยเหรอไม่ได้หนีเหรอ
เพราะตำรวจจะมาขัดขวางเราเขาก็จะมาทุบเราแหละ ถ้าเราออกจากวงนั้นมันก็จะหายไป
ไม่มีแจ้งไม่มีแจ้งตำรวจแล้วเลิกแจ้งตำรวจแล้วใช่ใช่ให้เป็น mission สำหรับคนเล่น
อ๋อโอเคก็ดีแบบนั้น
เอาเป็นเน็ตให้
แต่ว่ามันจะตี NPC มันจะยากตรงนั้นอ่ะ NPC แม่งคิเก่ง
อ่ะแล้วไงอ่ะทีนี้รอ
อยู่ยังโหลดไม่เต็มเลย
เหมือนมึงรีบเลยว่ะ
ไม่รีบหรอกเฉินก็ไม่อยากรีบกลับหรอกแกให้เฉินอยู่ใช่ไหมล่ะ
พรุ่งนี้ไปเมืองไหนไม่รู้
ถ้าจี้ขอกูแต่งงานว่าไงวะโอเคป่ะเพื่อน
จะขึ้นอยู่กับความรู้สึกของมึงทั้งสองฝ่ายแล้วมึงอยู่ได้ปะล่ะ
ก็วันวาเลนไทน์มันให้ดอกไม้
มีเบเนตกับยาวิ่งเร็วให้ไป
โอเคครับ เอแคนนาบิสอะไรนี่คือวิ่งเร็วเหรอ
ใช่ครับกดที่ขวากินได้เลย
เอามันจะใส่ลงสล็อตไม่ได้ไหมฮะ
ใช่ใส่ได้ใส่ได้แต่มันไม่เห็น
มันไม่เห็นอ่ะ
ว่ามันไปชนกับขายยา
มันทำอะไรวะเนี่ย
ดำดำเป็นโจ๊กอะโจ๊กอะ
ไม่มาครับไม่มา
มาที่มาหน่อยดิไอ้จ้า
ไม่เอาไม่มาไม่มาไม่มา
คุยโจ๊ก จ้าจ้ามีเพื่อนใหม่ดิมีเพื่อนใหม่เปล่าจ้า
ไม่มา
จ้าคุยมาดิจ้าคุยเนี่ยเพื่อนใหม่มึงชื่อดำเพื่อนใหม่มึง จ้าคุยดิ
แม่งแต่กางเกงตัวเดียวกันเลย
ใช่เหรอ
เดี๋ยวแล้วโหลดหลอดเต็มแล้วไงต่อครับ
มันจะได้จุดสีแดงในแมปครับ ได้ไหมครับ
เอ้านั่น
ผมได้จุดแล้วผมได้จุดแล้วไงต่อครับ
ขึ้นรถไฟมาจุดแล้วครับ
มาขึ้นรถมาจุด
ให้ผม mark จุดปลายของสีดำไอ้สีแดงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับจุดไข่ปลา
โอเคได้ผม mark จุดปลายโอเค
มันรถมันโคตรเท่เลยคันเนี้ย
ไป
ที่จุดเล็กกับจุดใหญ่ผมต้อง mark จุดเล็กจุดใหญ่ครับไอ้ไข่ปลาสีแดง
จุดวงกลมอะครับเป็นจุดวงกลมสีแดงมันจะมีอยู่จุดเดียวนะ
ไปทาง
เราต้องได้แค่จุดเดียวมันจะอยู่นอกเมืองอะครับ
อ๋อโอเคโอเคมันเป็นจุดนอกเมืองอันใหญ่ๆใช่ไหม
เป็นจุดกลมๆ
กูว่าแม่งผมว่าแม่งไปเชิญทุกเมืองแม่งปวดหัวแน่เลยว่ะ
เรียมีจุดเล็กๆระหว่างทางด้วยนะ
เราทำเอกสารไหม
เป็นเส้นเฉยๆครับเป็นเส้น
เราทำเอกสารไปเฟี้ยวๆไหมแล้วก็ส่งไปให้เจ้าของเมืองเมืองนั้นไหมแล้วเขาไปคุยกันเองไหม
โอเคออกมาให้ละ
กูว่าถ้าสมมติเราไปเชิญทุกเมืองทุกเมืองแบบนี้ปวดหัวตายหาแน่เลยว่ะเราทำเป็นเอกสารไหมเอกสารแล้วก็แบบ
เอก
ไม่เป็นไรไม่ได้หรอกไอ้ตั๋วเราไงต้องไปเชิญเองอยู่แล้ว ไม่หรอกสนุกไม่อันนี้เราช้าเพราะเรามาดูไอ้นี่ด้วยไง เพราะว่าไอ้ระบบไอ้คิดคะแนนที่ว่าเรื่องคิวอ่ะกูว่าอาจจะต้องใช้อันนี้ไงแม่งมันคิดได้แบบ real time ให้ได้อ่ะ
ใส่ใกล้ๆดิจ้า
ไปทุกเมืองได้เร็วกว่า
เบียดตกข้างทางไอ้เบียดตกข้างทางไปเลย
เปลี่ยนตรงข้างหน้าได้ได้
เออเรามาที่เบียดเลย เอาเลยเบียดตกข้างทาง
จ้าบ
ให้เขาแซงซ้ายดิแล้วเบียดเข้าเกาะกลาง
เฮ้ยไม่ล้มป่ะ
ไม่ล้มเลย คันนี้คือแรงแรงมีรถแรงกว่านี้ไหมฮะแรงแบบแรงสัตว์อ่ะมีไหม
มีวิ่ง 400 กว่า
GTO
400 กว่า
400 กว่าเลยเหรอ
เบรก
เที่ยวแล้วจะหลุดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้จีจีเป็นผู้นำเสนอ
เบรกตั้งแต่ตรงเลี้ยงวัวไปจอดอยู่ที่เลี้ยงไก่อะ
โอ้โหแล้วถ้าเลี้ยงความรักของเราล่ะ ต้องเบรกที่ไหนอาจี้เบรกที่เลเวลไหมหรือไง
มันเบรกที่มึงอยู่แล้ว มันต้องอยู่ที่มึงอยู่แล้ว
อ๋อเออก็ถูก เขินว่ะ
ขาเข้าเมือง
จี้เฉินเขินว่ะ
กูไม่น่าพูดเลย
โอเคเดี๋ยวมันจะมีจุดให้กดครับตรงประตูรอเพื่อนก่อนก็ได้นะค่อย
รถหายแน่เลยเอ้ยรถไฟหายแน่
ไม่รู้ว่า
ห่างๆเขาห่างๆเขาระวัง
เออ เออ ไปเดี๋ยวไปทุกเมืองเราไปทุกเมืองแหละอุ้ย โทษที
มาแล้วมาแล้ว เนี่ย หาจังหวะกระโดดขึ้นไปดิ
ใครกูเหรอ เฮ้ย อ้าว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เราขับรถตาม
อ้าว อะไรวะน่ะ เฮ้ย แล้วไม่บอกอะไรมันขึ้นรถยังไงอ่ะ
รถเร็วขึ้นรถ
อ่ะแล้วคือถ้าสมมติไม่ได้ขึ้นแล้วทำไงอ่ะ
ไม่เอาจริง ๆ คนขึ้นแค่คนเดียว คนที่กดตั้งแต่แรก คนที่กดตั้งแต่แรกก็ต้องเป็นคนขึ้นเพื่อไปวางระเบิด คนอื่นขับรถตามเพื่อไปช่วย
ช่วยช่วย
เพราะว่าพอ
ช่วยยังไงบ้าง
พอรถระเบิดปุ๊บพอรถไฟระเบิดปุ๊บจะมีกล่องคล้ายๆกล่อง airdrop แล้วก็จะมี NPC เกิดมาแล้วก็ต้องตี NPC เพื่อที่จะเก็บกุญแจปลดล็อก
ไม่ เมื่อกี้นึกว่ามันพูดเล่น ให้กระโดดขึ้นรถไฟจะบ้าหรือเปล่ามาเร็วขนาดนั้น
พูดเรื่องจริง เรื่องจริง กระโดดไม่ทันก็รถไฟจะหาย ก็ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก
โอ้โห นั่นไง ขับให้มันเร็วกว่านี้ได้ไหม
ไม่ได้ตัวหนักอะดิ
เร็วนิ่งนิ่งนิ่งกว่านี้หน่อยได้ไหม
สุดๆแล้ว
เอาเร็วกว่านี้อีก
นิดนึง
รถไฟเราจะพังหรือเปล่าเนี่ย
ไม่พัง
แล้วจะตัดรถไฟทันเหรอ
ทันเดี๋ยวรถไฟมันถ้าระเบิดปุ๊บมันก็หยุดแล้วมันจะขับตามรางไปเรื่อย
แล้วหยุดแล้วไงต่อ
ๆก็หยุดแล้วก็จะมีกล่องไง พอมีกล่องปุ๊บเราก็ต้องมันก็จะมี NPC เราก็ต้องตี NPC NPC สลบก็หยิบกุญแจมาปลดกล่องได้
อ้าวมีคนตายห่าด้วย
น่าจะตกจากรถไฟ
เร็วๆกว่านี้หน่อยสิ
สุดแล้ว ไม่มันเอาจริงๆมันต้องระเบิดตั้งนานแล้วนะ
เออ
ใครเป็นคนกดตั้งแต่แรกนี่ไง
อ่ะระเบิดแล้วไงต่อ
จะมีกล่องรถไฟหายแล้วจะมีกล่อง NPC มาเป็นร้อยเดี๋ยวรอดู
อ่ะรถไฟหายเสร็จมีกล่อง
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
นี่ไงฆ่ามันให้ตาย
ต้องฆ่าหมดเลยเหรอ
อย่าตีซ้ำนะ damage ไม่เข้า
ถ้าล้มอย่าตีซ้
ใช่ damage มันไม่เข้า
ำอาวุธกูไปเลขไหนวะเนี่ยเอามาแล้วมาแล้ว
แล้วไม่ไปตีนะ
โอ้โห
Step up. Damn. You prick. Crap. Let's go. Fall back. Shit. Fuck.
อุ้ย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 
Nobody's gonna find your body.
อ้าว
Damn. Knuckle up, punk. Get it. Prick. You dirtbag. You about to go night night. ตีมัน Bitch. Fuck your last chance. Damn. โอ้ย
ล้มอย่าตีซ้ำ damage ไม่เข้า
เก็บเลยใช่ปะเก็บที่ใช่ไหมครับเก็บที่
Bitch.
ก่อนโอเคมีจะมีเฉยคนเดียวที่เก็บศพได้เหรอครับหรือว่าไง
น่าจะใช่ว่ะ
You so bad.
What the fuck กูโดน NPC ขี้เฉยอะไรวะน่ะ
ใช่ใช่มันชี้
อ๋อได้เหรียญ
ไหนอะโอ้โหนั่น
เนาะ
เดี๋ยวว่ะ
Damn. Fuck. Run. Moron. Idiot. Dickhead.
ไอ้เหี้ย
You about to go night night. Prick. Crap. Ass. Knuckle up, punk. You.
อุ้ยตาย
เอ้า
เรียบร้อยเฟลแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยเก่งใช่ไหม
อะไรกระเป๋ากระเป๋าเลข
221ครับ221ครับ
You fucking pussy! I'm gonna hurt you so bad.
อ๋อให้ลองก่อนให้ลองก่อนโอเค
Dickhead. Idiot.
แล้วพอยไว้เอาไปทำอะไรครับพอยไว้ พอยไว้คือพอยขอพร
เอาไว้แรกคนทำงานเนี้ยคนทำงานทุกชิ้นนิดเนี่ยได้หนึ่ง point
ครับ
เจริญ
เออ
ให้สมนาคุณเขาอ่ะเขาจะเปิดกล่องกาชาได้หนึ่งกล่องประมาณนั้น
อ๋อ
ใช่ใช่
500 point ได้กาชาหนึ่งอัน
ใช่ใช่ใช่กาชาในของเมืองหนึ่งอัน
ไม่ไหวอ่ะ ค่อยๆทีละต้องไปจะโดนเพื่อน
แล้วเมื่อไหร่จะหมดเนี่ย โอเค
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
หัวกันเองนะระวังนะ
เอา bandage มัน bug อ่ะ
ใช่ใช่
เอา bandage มัน bug ใช้ไม่ขึ้นทำไงอ่ะ
ถ้าครบ10ถ้าครบ10มันมี cooldown มันมี cooldown
ขึ้นมัน cooldown มึงใช้ไปแล้วเปล่า
bandage เหรอ เนี่ยกดใช้หนึ่งชิ้นแล้วมันไม่ลดด้วยอ่ะ
ได้ครับ
เลือด75ป่ะ
78
เออมันจะตันมันจะตันเนี่ย
อ๋อ อีกทีนึงอ๋อนี่จะได้สี่แล้วอ๋อโอเค ได้ละ
มี
เอา
สามอันเองต้องรอให้ครบ10ถูกไหม
อุ้ย
ตอนล้ม damage ไม่เข้า
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยด้านไลน์ช่วยด้วยตายตายกูตาย
กูรู้ว่า
ตีเลยเล่น
โอเค ทำไมมันเวลาล้มซ้ำเนี่ย ซ้ำไม่ได้ใช่ไหม damage ไม่เข้า
ซ้ำไม่ได้ใช่มันไม่เข้ากัน
เสือขี้ไว้เอาไว้
แต่เรามีโอกาสขี้มันได้อยู่
เออเดี๋ยวมาขี้ละตายไปละ
Loser. Get a job.
Crap. You about to go night night.
มันตายยากตายเย็นอย่างวะไอ้เหี้ย
176
เฮ้ยพี่ด่าไม่พักเออด่าไม่พักเลย ตีที่หัวได้ไหมนี่ไงตีที่หัวมันจะได้ขี้ไง นี่ไง ตายไหมอย่างนี้ตายไหมเด็กที่ตายไหม
Loser.
โอ้ตายยากจังวะ
Nobody's gonna find your
ใครแน่ก็พิมพ์ take buck เอ้า อยู่ดีก็ได้ตังค์อะไรวะนะ
Your last chance.
กระเพกไวจัง
ตังตังครับ เฮ้ย เอ็กระวัง
Let's go.
เฮียกระโดดเฮียอะไรเนี่ย
Get a job.
ตายห่าทีนี้
ชั่วโมงเราจะมีคนมาแย่ง
เชี่ยเจ๋งสัตว์เป็นระบบการเล่นแก๊งโคตรมันไอ้ดำมึงอยู่โคตรเจ๋งเลยเนี่ย
แต่มึงอะเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีกูรอมึงนานแล้วเนี่ย
เนี่ยปัญหานี่ที่มันเก็บมันต้องเก็บครบ10 อันนะมันบางตัวมันเก็บมันไม่ขึ้นไง
น่าอยากได้บวก5บ้าง
อะไรนะน้อง
อยากได้บวก5บ้างนะ
ก็ตีดิจ้ากูยังมีบวกนี่เลยแค่บวกเอง
ไม่แต่บวก2ผมบวก1ผมก็เก่งกับบวก2
เขาเรียกว่าบวก3เป็นสียังไงครับเออเป็นลายเดิมยกเว้นจะเป็น
ให้สตังค์
5บวก6
สตังค์เสกให้ เฉิน
ขอดูลูกสีได้ไหมขอดูลูกสีได้ไหมอยากเห็นนะ
ได้
สีไฟที่เท่ดีว่ะ
อันนี้
เท่ดีครับเท่ดีเท่ดีพอเป็นบวก
มีหลายสีสตังค์เสกดูอ่ะ เอาทุกสีเลย
เมื่อไหร่วงที่ตีกูจะหายไปเนี่ย
ให้เฉินดำเสกดู
มีตัวหลุดมีตัวหลุดมีตัวหลุดระวังระวังนี่ไงเต็มหัวนายครับ
เทียบผิดคน
Nobody's gonna find your body.
ผมเองผม
Get a job.
เก็บนะครับได้แล้ว
เลเวล2เลเวล3
เพชรล่ะครับเพชร
Let's
อ๋อ
เลเวล4
ลองพี
Get a job.
มีผีเสื้อบินตกใจก็นึกว่าเว้ยผีเสื้อบิน
Nobody's gonna find your
ไอจีตาย
ตีติด 100% หรือว่าไม่ร้อยครับ
โหอย่างนี้แม่งไม่แหลกหรอวะ
100% ได้งอเชี่ยแล้วก็ตายเลยนะเขาเรียกแล้วก็ตายเลยนะ
ใช่ครับชวนวันละเมือง
พันครั้ง
Let's go.
เออดีครับดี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 เย็นแค่ว่าบวก3มีไอ้นี่ผีเสื้อออก
Nobody's gonna find your body.
โอ้ย
สี่เยโดเจ๋งเราเรียกเจ๋ง
เอฟเฟกต์ล้ำเข้าใจอยู่ทำไม
ปั้นใหม่
กูมันจะแหลกกันเลย
เยโดสายฟ้าว่ะนี่คือปั้นใหม่หมดเลยใช่ไหมครับปั้นใหม่
หนึ่งนัดแรงไหม
โดยเอาไม้เดิมมาเปลี่ยนสีใส่ไอ้นี่เอฟเฟกต์ลงไปโอ้
หลักการเดียวครับสนับ
เจ๋ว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 
ปั้นใหม่
แต่นี้ดีอันนี้ดีอัน ดี เฉินใจหนึ่งเฉินว่าถ้าเกิดพ่อเลี้ยงเอาเอฟเฟกต์อยู่ในท้ายนะคนจะอยู่อยากได้มากกว่านี้นะ
นั่นเนี่ยอันนี้ก็คือเอฟเฟกต์
และเอฟเฟกต์
แต่ตีเอฟเฟกต์หนึ่งก็ไม่ใช่ง่ายนะเฉิน
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ยาก
ไม่ง่ายนะ
ยาก
ยากมาก
เมื่อวานเพิ่ง
แค่
มึงอย่าทำเป็นพูดเลยของประเทศตัวเองมึงตีเลเวล2ติดหรือยังเหอะไอ้เหี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยในปากวะเนี่ย โอเคครับพ่อเลี้ยงนี่มีอะไรวะมีอะไรอีกไหมอันนี้เอ้ยเดี๋ยวนี้เจ๋งเจ๋งดีชอบเจ๋งเจ๋งดี
อยากดูแบบไหนอ่ะอยากดูแบบเดือดหรือไม่เดือดหรืออยากดูแบบ
เอาแบบพวกอย่างประมาณเนี้ยครับมันแบบ
เออมันดูหลุดโลกไปหน่อย
เอ้ยแต่
สำหรับเมืองเรานะ
เห็นชอบเจ๋งเลย
ก็ธนาคาร
สำหรับเมืองเรานะ
ก็ปกตินะธนาคารมันก็มีทั่วไป แต่ว่าอันนี้
ธนาคารมีแล้วครับมาแล้วเหรอ
มีมาละยึดจุดยึดจุด
เฉินกด
มียึดจุด
mission train ให้หน่อย
กดยังไงครับ กดยังไง
slash clear mission train slash clear mission อะ
แล้วก็ train โอเค
กดแล้วครับ
ไม่หาย
ดิ
ไอ้แม็กว่าเนี่ยมันผมกดตายด้วยมันมีให้พิมพ์เลย
เออ
แล้วก็มียึดจุด อันนี้เป็นระบบของพี่หมีคิด
ครับ
เอาไปต่อยอ
เออ
ด เดี๋ยวพาไป
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวพาไปคือทุกคนจะมา
เราจะดูไหมหรือมึงจะพักแล้วหรือไง
กูก็อยู่นี่กูไม่ได้ไปไหนเนี่ย
โอเคเอาบักคิวเพิ่มเผื่อมึงรีบ
ไอ้สตางค์พาไปยึดจุดก็ได้
ไปดังก็ไปดูนี่กัน ไปดูยึดจุดกัน
ยึดจุด
เออ
ยึดจุดแบบว่า
เออแล้ว
ได้ของ
มวยเอามวย ABC นะครับพ่อเลี้ยง
เอามวย ABC
พ่อเลี้ยงบอกอ่ะ
ยึดจุดธรรมดาเคยชนเคยเห็น
อยากเห็น
ส่วนให้เสร็จไปแล้วแต่พาไปดูไงพาไปดู
ได้ครับได้ครับเอาดิเอาดิเอาดิ
พาไปดูพาเขาไปดูมวย
น้ำไปเร็ว
ไปดิเสกรถไป
น้ำไปเร็ว
ไปคันไหนอะของไปคันไหนอะ
คันเดิมไงคันเดิมเลยสีชมพู
ผ่านเน่าแล้ว เออ
ตังค์อยู่น่ะ มันถึงเวลามวยต่อยแล้วเหรอ
เลยมาแล้วไงแต่เราเพิ่มความไปแล้ว
เปิดได้ใช่ปะ
ได้ได้
Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the life.